เราอยู่ในเกมที่ชื่อว่าฟาร์มสุขปลูกได้นะครับ เป็นเกมปลูกผักทำฟาร์มฝีมือคนไทย ราคา 10 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพนะครับตัวเกมที่เหมือนจะปลดล็อกเกือบทุกอย่างแล้วนะครับ เนาะให้เราจำภาพนี้ไว้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเนาะ เนี่ยครับก็จะมีการปลูกผักนะครับ การเลี้ยงสัตว์แล้วก็การตกปลา อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับไอเทมต่างๆนะครับ นี่เป็นเครื่องมือ อันนี้ก็จะเป็นการตกแต่งตัวละคร ต้องบอกไว้ก่อนว่าไอเทมเกมนี้นะไม่ได้มาจากการซื้อขายนะครับ แต่มาจากการแลกเปลี่ยนกับ NPC ตอนนี้เราสามารถแลกเปลี่ยนได้แค่ NPC ที่ชื่อว่าทอมมี่นะครับนี่เห็นไหม ถ้าเราอยากจะได้จอบนะครับ เราก็ต้องเอาไม้เอาหินเอา หญ้านะครับ เอาฟางเนี่ยมาแลกนะครับ แบบนี้ซึ่งหาได้จากทั่วแมปนะครับที่เราจะต้องเคลียร์พื้นที่ เดี๋ยวเราเล่นไปตามเกมก่อน Apple นะครับ เป็นไอเทมที่สำคัญมาก ถ้าเห็น Apple สุกให้เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ พื้นที่ก่อน ไม้ก็ใช้ขวานนะครับ หินก็ใช้ค้อนนะครับ หญ้าก็ใช้เกลียวเนาะ พอเราเคลียร์พื้นที่เสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปแลก จอบนะครับ เราจะได้คะแนนสนิทสนมนะครับ ซึ่งคะแนนตัวนี้นะครับจะปลดล็อกไอเทมในการแลกเปลี่ยน อื่นๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้จอบกับ บัวรดน้ำมาแล้วนะครับ มีเมล็ดมะเขือเทศ แล้วก็รดน้ำนะครับ เห็นไหมมันจะมีบ้านริมทะเลสาบมานะครับ บ้านริมทะเลสาบเนี่ยเราต้องเคลียร์พื้นที่ด้านบนสุดนะครับ มุมบนซ้าย ไปเดี๋ยวเคลียร์ไปก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นิดนึง คือพอเราเคลียร์พื้นที่เสร็จใช่ไหมเราก็ไปแลกเปลี่ยนกับ คุณลุงนะครับ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ เขาก็จะมา ก่อสร้างนะครับ ร้านต่างๆให้กับเรา แล้วก็มี NPC มาให้เราแลกเปลี่ยนแบบนี้นะครับ พอมันขึ้นว่าวันนี้นะครับ เริ่มล้าแล้ว เห็นพลังงานข้างบนเขียวๆข้างบนไหมครับ วันนี้นะครับ เริ่มเหนื่อยแล้วกับพลังงานข้างบนเนี่ย จะแยกส่วนกันนะครับ ไม่ใช่ว่า เราเติมพลังงานแบบเนี้ย แล้วจะทำต่อได้นะครับ ไม่ใช่นะ วันนี้เริ่มล้าแล้วเนี่ยเราต้องกลับไปนอนนะครับ ส่วนพลังงานที่อยู่ข้างบนเนี่ย คือพลังงานในการ ทำฟาร์มนะครับมี NPC โผล่มา อันนี้คือสิ่งจำเป็นมากก็คือการอัปเกรดเครื่องมือนะครับ ซึ่งการอัปเกรดเครื่องมือแต่ละอย่างเนี่ยจะต้องใช้เหรียญนะครับ แบบนี้แหละ มันจะมี NPC มาที่บ้านเรา เพราะฉะนั้นก็สังเกต NPC นะว่ามี NPC คนอื่นอยู่บ้านเราไหมเนาะ แบบนี้นะครับ ตอนนี้คือไม่มี เราก็นอนไป ทำไมเราต้องอัปเกรดเครื่องมือ เพราะว่า บางพื้นที่เนี่ยนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย จะต้องใช้อุปกรณ์เลเวล3นะครับ แล้วก็ตรงนี้ จะใช้เลเวล2นั่นเองนะครับ ตอนนี้เราสามารถเคลียร์พื้นที่ได้แค่ทางด้านซ้ายสุดนะครับ กับล่างสุดเท่านั้น ตรงกลางกับทางขวานะครับ ตรงกลางกับทางขวา บนเนี่ย เราไม่สามารถเคลียร์ได้เนาะ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะ เดี๋ยวเราให้ลุงทอมมี่นะครับ ไปสร้างบ้านพักตากอากาศ ตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่นะครับ ด้านบนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเพิ่มค่า status ก่อน แลกอะไรดีนะครับ แลกอันนี้แล้วกัน ขนมปังนะครับ ผมจะเก็บ แอปเปิลไว้แลกเหรียญทอง เดี๋ยวคุยกับลุงแกอีกรอบนึงนี่ ขาดไม้นะครับ 9 แล้วก็โอ้โหขาดเยอะเลย บางอย่างก็ต้องใช้พืชที่เราปลูกเนี่ยไปแลกนะครับ ใช้นมนะครับ ใช้ไข่อะไรแบบนี้ ไข่ไก่ ใช้ปลานะครับ ตอนนี้อุปกรณ์พังนะครับ วิธีการซ่อมก็คือไปที่คุณลุงแล้วก็แตะที่โต๊ะนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายตกใจ จากนั้นก็แตะนะครับ แตะซ่อม เราหาครบแล้วนะครับ เราสามารถแต่งตัวนะครับ แต่งตัวแต่งบ้านได้ ซึ่งของทุกอย่างเนี่ย ก็หาได้จาก NPC นะครับ เนี่ย แลกจาก NPC เลย ใช้มะเขือเทศ 6 นะครับ หิน 2 ไม้ 2 โอเค เดี๋ยวเราต้องมาแลกเป็ดตกปลา เห็นไหม มี NPC มาหน้าบ้านนะครับ ให้เราเอาแอปเปิลไปแลก จะแลกได้คนละ2รอบนะครับ รอบต่อไปจะเป็นการแลกเปลี่ยนปกติ ถ้าเราเจอเหรียญพวกนี้นะครับ แล้วสามารถแลกได้ก็แลกเลย แล้วมีคนมาหน้าบ้าน กดแลกไป โอเคแลก มะเขือนะครับเลมอนใช้ไข่ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะต้องอัปเกรด เครื่องมือนะครับ3อย่างหลักให้เลเวล2ก่อน3อย่างหลักก็คือ ค้อนนะครับเคียวแล้วก็ขวาน อัปเกรดไปเลเวล2นะเพื่อที่จะไปตัดตรงฟาร์มได้นะครับตรงนี้นะครับเขาจะสร้างเหมือนเป็น จุดที่เราสามารถแลกสัตว์นะครับ พวกบัวพวกไก่ได้ บัวนะครับบัวเรายังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวไปปลูกพืชก่อน นี่เลเวล2ละ เมื่อกี้ได้ มะเขือม่วงมาใช่ไหม ข้างบนมี NPC มา จอบเรายังไม่อัพนะครับ นี่ค้อนไป แล้วก็ดูด้วยนะว่าอะไรที่เราแลกได้นะครับก็แลกมาเลย เนี่ยเมล็ดถั่วลันเตา จะได้เพิ่มค่าสนิทสนมนะครับขวาน ขาดเหรียญ เหรียญเรายังไม่มี แต่ถ้าใครที่จะเก็บพวกไม้พวกหินเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเราไปเคลียร์หมดเนี่ยเราก็ต้องรอเวลาที่มันเกิดมาใหม่นะครับก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 วันเนี่ยมันถึงจะโผล่มานะครับก้อน2ก้อน เนาะเพราะฉะนั้นก็ประหยัดในส่วนของไม้ก็ได้นะครับไม้หินอะไรพวกนี้พอเราอัพเลเวลเนี่ยมันก็จะไวขึ้นนะครับ นี่มีเล้าไก่ไหมเราสร้างละแต่ว่าขาดไม้ อีกอันก็จะเป็นโรงนานะครับ ขาดไม้เหมือนกัน บางทีเราก็ต้องประหยัดนะพวกไม้พวกหินนะครับ แลกเบ็ดตกปลาก่อนเพราะว่า ปลาเองก็สำคัญนะครับ เหยื่อมันจะเป็นกระป๋องนะครับ โอเคครับใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับก็ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะราคา10 บาทนะครับ สนับสนุนคนไทยด้วยกัน นี่ก็จะเป็นระบบหลักๆนะครับ ของเกมนี้ณตอนนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะมีการทยอยอัปเดตนะครับ อะไรใหม่ๆเข้ามาให้เราเล่นกัน หลักๆก็คือเคลียร์พื้นที่นะครับ เอาของไปแลกนะครับปลูกผักทำฟาร์มอะไรแบบนี้แหละ สร้างสิ่งก่อสร้างใหม่ๆนะครับแล้วก็พบเจอ NPC ใหม่ๆ